เจ็ดร้อยยี่สิบหก สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคต คือการรู้ตามจริงในจุติและอุปบัติแห่งสัตว์ทั้งหลาย เป็นอริยะหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า มีสุญญตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า มีสุญญตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งจุติและอุปบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายด้วย ทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งสุญญตะด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งจุติและอุปบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายด้วย ทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งสุญญตะด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นความประชุมแห่งผัสสะสองอย่าง แห่งจิตสองดวงหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า กำลังของพระตถาคต คือการรู้ตามจริงในจุติและอุปบัติแห่งสัตว์ทั้งหลาย เป็นอริยะหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า มีอนิมิตตะเป็นอารมณ์ ละถึง มีอัปปนิหิตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า มีอัปปนิหิตะเป็นอารมณ์หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งจุติและอุปบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายด้วย ทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งอัปปนิหิตะด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า พระตถาคตทรงทำไว้ในพระหทัยซึ่งจุติและอุปบัติแห่งสัตว์ทั้งหลายด้วย ทรงทำไว้ในพระหทัย ซึ่งอัปปนิหิตะด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เป็นความประชุมแห่งผัสสะสองอย่าง แห่งจิตสองดวงหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น